1. บทที่ 13 การแลกเปลี่ยนแก๊สในสัตว์ Animals Gas Exchange การแลกเปลี่ยนแก๊ส Gas Exchange เกิดขึ้นผ่าน respiratory surface ซึ่งมีลักษณะสำคัญ ดังนี้ 1. มีลักษณะบางเพื่อให้แก๊สสามารถแพร่ผ่านเข้าออกได้ง่าย 2. มีความชุ่มชื้นสูงเพื่อให้แก๊สต่างๆ สามารถละลายและแพร่เข้าสู่เซลล์ได้ง่าย 3. พื้นที่ผิวของบริเวณ respiratory surface จะสูงมาก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยน แก๊ส 4. ในสัตว์หลายชนิดพื้นผิวของ respiratory surface จะมีหลอดเลือดฝอยมาเลี้ยงจำนวนมาก 1. การแลกเปลี่ยนแก๊สในสัตว์ Animal Gas Exchange การแลกเปลี่ยนแก๊สในสัตว์ชนิดต่างๆ สามารถสรุปได้ดังนี้ ผิวลำตัว ลักษณะและการทำงาน เหมาะกับสัตว์ที่มีจำนวนชั้นเซลล์น้อยเซลล์ มีรูปร่างบางและมีความชื้นสูง การแลกเปลี่ยนแก๊สจะอาศัยการแพร่แบบธรรมดา Simple Diffusion พบในฟองน้ำในดาเรียหนอนตัวแบนไส้เดือนดินและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เหมือก gill ลักษณะและการทำงาน โครงสร้างที่ยื่นออกจากผิวลำตัวสำหรับแลกเปลี่ยนแก๊ส เหงือกแบ่งเป็น2ชนิดตามตำแหน่ง คือ 1. เหงือกที่อยู่นอกร่างกาย external gill ไส้เดือนทะเลมีระยางข้างลำตัว parapodia ดาวทะเลมีเหงือกอยู่ที่ผิว dermal gill dermal papillae 2. เหงือกที่อยู่ในร่างกาย internal gill เหงือกของมอลลัสที่อยู่ภายในโพรงแมนเทิล mantle cavity เหงือกของกุ้งปูที่อยู่ภายในกระดอง carapace เหงือกของแมงดาทะเลที่เรียกว่า buccae อยู่ใต้ gill operculum เหงือกปลาอยู่ภายในแผ่นปิดช่องเหงือก operculum เหงือกของสัตว์บางชนิดจะมีการไหลของน้ำและการไหลของเลือดสวนทางกันเรียกว่า Counter-current gas exchange เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 2 จาก 11 2. ระบบท่อลม Tracheal System ลักษณะและการทำงาน พบในอาร์โทรพอดที่อาศัยอยู่บนบก Terrestrial Arthropod เช่นแมลงตะขาบ อากาศจะสัมผัสกับเซลล์โดยตรงเนื่องจากท่อลม เทรเคีย จะแตกแขนงเป็นท่อลมฝอย เทรคิโอ ซึ่งจะเข้าไปสัมผัสแต่ละเซลล์โดยตรง ระบบหมุนเวียนเลือดของสัตว์กลุ่มน้ำจึงไม่ได้ทำหน้าที่ในการลำเลียงแก๊ส แมงมุมบางชนิดอาจแลกเปลี่ยนแก๊สผ่าน buccal lung ปอด lung ลักษณะและการทำงาน อวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สที่พบในร่างกายของสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีถุงลม alveolus ที่เซลล์มีผนังบางและความชื้นสูงสำหรับใช้แลกเปลี่ยนแก๊ส ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 3 จาก 11 3 ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 4 จาก 11 4.
3. ระบบการหายใจของมนุษย์ Human Respiratory System โครงสร้างของระบบทางเดินหายใจของมนุษย์สามารถสรุปได้ดังนี้ โพรงจมูก ลักษณะและหน้าที่ โครงสร้างแรกสุดที่อากาศเข้ามาในร่างกายมีหน้าที่หลายอย่าง ดังนี้ 1. การดักจับสิ่งแปลกปลอม มีเซลล์ที่มีชิเลียจำนวนมากและมีการสร้างเมือก 2. การดมกลิ่น olfaction โดยใช้ olfactory receptor neuron on 3. การทำให้อากาศมีความชื้นเพิ่มขึ้น 4. การทำให้อากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย คอหอย pharynx ลักษณะและหน้าที่ อวัยวะที่เชื่อมระหว่างทางเดินอาหารและทางเดินหายใจของมนุษย์ เกี่ยวข้องกับการควบคุมการกลืนอาหารและการหายใจไม่ให้เกิดขึ้นพร้อมกัน กล่องเสียง larynx ลักษณะและหน้าที่ ท่อกระดูกอ่อน cartilaginous tube ที่มี glottis อยู่โดยภายในมีเส้นเสียง vocal cord หรือ vocal ligament เมื่อมีการสั่นสะเทือนจะเกิดเสียงขึ้น ฝาปิดกล่องเสียง epiglottis มีหน้าที่ในการควบคุมการกลืนอาหาร ท่อลม ลักษณะและหน้าที่ ท่อที่มีความเหนียวและยืดหยุ่นสูง มีความยาวประมาณ 11 เซนติเมตร มีกระดูกอ่อน tracheal cartilage อยู่ 15-20 อันมีลักษณะคล้ายรูปตัว C เรียงซ้อนต่อกัน เพื่อป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแฟบเข้าหากันเมื่อมีอากาศไหลผ่านเข้าออกท่อลมนอกจากนี้ยังมีกล้ามเนื้อ เรียบ gracilis muscle สำหรับควบคุมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อลม เพื่อควบคุมปริมาณอากาศที่ ผ่านเข้าออก หลอดลม primary bronchus ลักษณะและหน้าที่ มีสองอันคือ right primary bronchus และ left primary bronchus มีกระดูกอ่อนรูปตัวซีคล้ายกับท่อลมแต่มีลักษณะไม่สมบูรณ์ ถัดออกไปจะแตกย่อยเป็น secondary bronchus ซึ่งแยกย่อยไปยังปอดแต่ละพูและ tertiary bronchus ซึ่งจะอยู่ลึกลงไป หลอดลมฝอย bronchiole ลักษณะและหน้าที่ ไม่มีกระดูกอ่อนแต่จะมีกล้ามเนื้อเรียบเพิ่มขึ้นมาแทน ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 5 จาก 11 5 การเปลี่ยนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของบรองคิโอจะมีผลมากต่อการควบคุมปริมาณอากาศ ที่เข้าออกภายในปอดดังนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็ก ระบบประสาทซิมพาเทติก จะกระตุ้นให้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของบรองคิโอเพิ่มขึ้น Bronchodilation อากาศจึงผ่านเข้าออกได้มากขึ้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำขนาดเล็ก ระบบประสาทพาราซิมพาเทกจะทำให้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของบรองคิโอเล็กลง Bronchoconstriction อากาศจึงผ่านเข้าออกได้ลดลง ถุงลม alveolus ลักษณะและหน้าที่ ส่วนปลายสุดของหลอดลมฝอย มีลักษณะเป็นถุงปลายตันขนาดเล็กจำนวนมาก ถุงลมมนุษย์ยืบด้วยเซลล์ 3 ชนิดหลัก คือ 1. Type I pneumocyte เซลล์แบนบางสำหรับแลกเปลี่ยนแก๊ส 2. Type 2 pneumocyte เซลล์ที่สร้างสารลดแรงตึงผิว 3. Alveolar macrophage เซลล์ทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่หลุดมา ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 6 จาก 11 6 3. กลไกการหายใจ breathing mechanism การหายใจ breathing ในสัตว์มีกระดูกสันหลังมีสองแบบ คือ 1. Positive breathing เป็นการหายใจที่อาศัยแรงดันในการดันอากาศเข้าไปในปอด 2. Negative breathing เป็นการหายใจที่อาศัยการทำให้ความดันอากาศในปอดลดลงอากาศจึง ไหลเข้ามาได้ การหายใจเข้าของมนุษย์เกิดขึ้นโดยกล้ามเนื้อกระบังลม ไดอะแฟรม จะหดตัวแบนราบลงรวมถึง การหดตัวของกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอก external intercostal muscle ทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงมาทาง ด้านหน้ามากขึ้น front to back ปอดจึงขยายขนาดด้วยความดันในปอดลดลงอากาศจาก ภายนอกจึงไหลเข้ามาภายในปอดได้ ส่วนการหายใจออกของมนุษย์จะเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามกับการหายใจเข้าโดยกล้ามเนื้อ กระบังลมจะคลายตัวทำให้มีรูปร่างโค้ง dome shape มากขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกเกิด การคลายตัวส่งผลให้ปริมาตรปอดลดลงความดันในปอดจึงสูงกว่าภายนอก ดังนั้นอากาศจากภายในปอด จึงไหลออกสู่ภายนอกร่างกายได้ นอกเหนือไปจากการหายใจเข้าออกแบบปกติและมนุษย์อาจมีการหายใจเข้ามากกว่าปกติ หรือ การหายใจออกมากกว่าปกติเรียกว่า forced breathing โดยอาศัยการทำงานของกล้ามเนื้อชุดอื่น ๆ ช่วย นอกเหนือไปจากกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบนอกเรียกกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ว่า accessory respiratory muscle เพื่อทำให้มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรและความดันในปอดเกิดได้มากขึ้นตัวอย่างกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการหายใจเข้าแบบ forced inhalation เช่นกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ส่วนกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการหายใจออกแบบ forced exhalation เช่นกล้ามเนื้อยึดซี่โครงแถบใน intercostal muscle กล้ามเนื้อหน้าท้อง rectus abdominis นักสรีวิทยาสามารถวัดค่าปริมาตรปอดและความจุปอดได้ด้วยเครื่องสไพโรเมเตอร์และได้กราฟ ดังภาพดูภาพประกอบ ซึ่งกราฟนี้มีค่าปริมาตรและความจุปอดที่สำคัญหลายอย่าง เช่น 1. Tidal volume ปริมาตรอากาศในการหายใจเข้าออกปกติมีค่าประมาณ 500 ml 2. Expiratory reserve volume ปริมาตรอากาศที่สามารถหายใจออกได้สูงสุดหลังจากการหายใจออกปกติ 3. Inspiratory reserve volume ปริมาตรอากาศที่สามารถหายใจเข้าได้สูงสุดหลังจากการหายใจเข้าปกติ 4. Residual volume ปริมาตรอากาศที่เหลือไว้ในปอดหลังจากการหายใจออกสูงสุด 5. Vital capacity ปริมาตรความจุปอดในการหายใจเข้าสูงสุดจนถึงหายใจออกสูงสุด 6. Total lung capacity ความจุปอดทั้งหมดรวม vital capacity และ residual volume ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 7 จาก 11 7 การหายใจของนก Avian respiration การหายใจของนก Avian respiration เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพและความซับซ้อน สูงกว่าในสัตว์ชนิดอื่นโดยนกมีถุงลม Air sac ทำหน้าที่ในการเก็บอากาศสำรอง ดูภาพประกอบ ซึ่งการหายใจของนกจะเกิดขึ้นโดยอากาศจะไหลเข้ามาในท่อลมก่อนจะถูกไปเก็บไว้ที่ถุงลมทางด้านหลังของปอด posterior air sac เมื่อนกมีการหายใจออกอากาศจากถุงลมทางด้านหลังจะถูกนำไปฟอกที่ปอดได้ หลัง จากนั้นเมื่อนกเกิดการหายใจเข้าครั้งที่สองถัดมาอากาศจากปอดจะเคลื่อนเข้าไปเก็บไว้ในถุงลมทางด้านหน้า anterior air sac ขณะที่อากาศจากภายนอกจะไหลเข้ามาเก็บในถุงลมทางด้านหลังใหม่อีกครั้ง จากนั้นเมื่อเกิดการหายใจออกครั้งที่สองอากาศที่เข้ามาในตอนแรกสุดจะถูกขับออกไปได้ขณะที่อากาศที่อยู่ในถุงลมทางด้านหลังก็จะถูกส่งไปฟอกที่ปอดต่อเนื่องกันไปเรื่อยยศเป็นวัฏจักรได้ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 8 จาก 11 8 การแลกเปลี่ยนแก๊สในนกมีประสิทธิภาพสูงเนื่องจากท่อลมในนกเมื่อแตกแขนงแยกย่อย แล้ว สุดท้ายจะกลายเป็นท่อปลายเปิดต่อกันเรียกว่าเพโรบรองไคซึ่งเป็นบริเวณที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส เช่นเดียวกับถุงลมในมนุษย์แต่เนื่องจากเป็นปลายเปิดดังนั้นจึงไม่มีอากาศตกค้างอยู่ภายใจทำให้ ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนแก๊สกับหลอดเลือดฝอยเกิดได้ดีกว่าถุงลมในมนุษย์มากเพราะไม่มีการปะปนของอากาศที่หายใจเจ้ามาใหม่กับอากาศที่ค้างอยู่ในถุงลมเดิม 4. การแลกเปลี่ยนแก๊สที่ถุงลมและเนื้อเยื่อ Gas exchanges in alveoli and tissues หลักการแลกเปลี่ยนแก๊ส แก๊สจะแพร่จากบริเวณที่มีความดันย่อยของแก๊สมากไปบริเวณที่มีความดันย่อยของแก๊สน้อยกว่า บริเวณถุงลมปอด ความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนในถุงลม ความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงดังนั้นแก๊สออกซิเจนจึงสามารถแพร่จากถุงลมเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงได้ ความดันย่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเซลล์เม็ดเลือดแดง ความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถุงลม ดังนั้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงแพร่ออกจากเลือดเข้าสู่ภายในถุงลมได้ บริเวณเนื้อเยื่อ ความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนใน เนื้อเยื่อดังนั้นแก๊สออกซิเจนจึงสามารถแพร่ออกจากเซลล์เม็ดเลือดแดงไปยังเนื้อเยื่อได้ ความดันย่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเนื้อเยื่อความดันย่อยของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เซลล์เม็ดเลือดแดง ดังนั้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงแพร่ออกจากเนื้อเยื่อเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงได้ 5. การลำเลียงแก๊ส Gas Transport การลำเลียงแก๊สออกซิเจน Oxygen Transport การลำเลียงแก๊สออกซิเจนจะลำเลียงผ่านรงวัตถุฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบิน ในเซลล์เม็ดเลือด แดงโดยฮีโมโกลบินเป็นรงวัตถุที่ประกอบด้วยสายพอลิเพปไทด์เรียกว่าโกลบิน โกลบินจำนวน 4 สาย เป็นสายแบบ2สายและเป็นสายแบบ2สายแต่ละหน่วยจะมีฮีม ซึ่งมีธาตุเหล็กอยู่ ภายในโมเลกุลซึ่งแก๊สออกซิเจนจะจับกับโมเลกุลของฮีโมโกลบินที่บริเวณฮีมนี้เป็นหลักโครงสร้างของฮีโมโกลบินและฮีมแสดงได้ดังภาพดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 9 จาก 11 9 เมื่อแก๊สออกซิเจนกับฮีโมโกลบินจะอยู่ในรูปที่เรียกว่าออกซีฮีโมโกลบิน ออกซีฮีโมโกลบิน HbO2 การจับกันของแก๊สออกซิเจนกับฮีโมโกลบินจึงเป็นปฏิกิริยาที่เกิดย้อนกลับได้ดังสมการต่อไปนี้ ปริมาณของแก๊สออกซิเจนทั้งหมดที่ฮีโมโกลบินสามารถลำเลียงได้เรียกว่า oxygen carrying capacity ค่าสัดส่วนของปริมาณแก๊สออกซิเจนที่ลำเลียงได้จริงต่อค่า oxygen carrying capacity เรียกว่า ร้อยละการอมตัวของแก๊สออกซิเจน percent O2 saturation โดยค่าร้อยละการอิ่มตัวของแก๊สออกซิเจนนี้ จะแปรผันตรงกับค่าความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนกล่าวคือที่ถุงลมซึ่งมีค่าความดันย่อยของแก๊ส ออกซิเจนสูงฮีโมโกลบินจะมีร้อยละการอิ่มตัวของแก๊สออกซิเจนสูงที่สุด ขณะที่บริเวณเนื้อเยื่อซึ่งมีความดัน ย่อยของแก๊สออกซิเจนต่ำกว่าฮีโมโกลบินจะมีร้อยละการอิ่มตัวของแก๊สออกซิเจนน้อยลงทำให้แก๊ส ออกซิเจนแยกตัวออกจากโมเลกุลของฮีโมโกลบินเป็นแก๊สออกซิเจนอิสระและแพร่ไปยังเนื้อเยื่อต่างๆได้ กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันย่อยของแก๊สออกซิเจนกับร้อยละการอิ่มตัวของแก๊สออกซิเจนนี้ เรียก Oxygen Dissociation Curve ดังภาพดูภาพประกอบ ปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อร้อยละการอิ่มตัวของแก๊สออกซิเจนในฮีโมโกลบินคือปริมาณแก๊สคาร์บอน ไดออกไซด์โดยถ้าร่างกายมีกิจกรรมต่างๆในเนื้อเยื่อสูงขึ้นทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ละลายในพลาสมา เพิ่มขึ้นส่งผลให้มีกรดคาร์บอนิก H2CO3 มากขึ้นเลือดมีค่า pH ลดลงซึ่งมีความดันย่อยเดียวกัน เมื่อ เลือดมีภาวะเป็นกรดมากขึ้นออกซิฮีโมโกลบินจะปลดปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาได้ดีกว่าที่ค่า pH ปกติ ทั้งนี้เพื่อให้เนื้อเยื่อต่างๆได้รับแก๊สออกซิเจนเพียงพอต่อการทำงานที่มากขึ้นกราฟออกซิเจน ฮีโมโกลบิน dissociation curve ในภาวะที่เลือดเป็นกรดจะเลื่อนมาทางขวามากขึ้นเรียกปรากฏการณ์นี้ ว่า Bohr effect ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 10 จาก 11 10 นอกเหนือจากแก๊สออกซิเจนและฮีโมโกลบินยังมีความสามารถในการจับกับแก๊สคาร์บอนมอนออกไซด์โคได้และสามารถจับได้ดีกว่าแก๊สออกซิเจนฮีโมโกลบินที่รวมอยู่กับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นี้ เรียกว่าคาร์บอกซีฮีโมโกลบิน การลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ carbon dioxide transport การลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่จะลำเลียงผ่านการละลายในพลาสมาเป็นหลัก ส่วนน้อยที่จะถูกลำเลียงไปทางฮีโมโกลบิน แต่จับกับที่โปรตีนโกลบินแทนที่จะจับกับฮีม โดยในบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์จะแพร่จากเนื้อเยื่อเข้าสู่กระแสเลือดจากนั้น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะรวมกับน้ำเป็นกรดคาร์บอนิก carbonic acid H2CO3 ในเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งการรวมตัวของCO2กับน้ำนี้ถูกกระตุ้นโดยเอนไซม์คาร์บอนิกแอนไฮเดรส carbonic anhydrase แต่เนื่องจากกรดคาร์บอนิกในสถิรจะเกิดการสลายเป็น H กับไฮโดรเจนคาร์บอเนต HCO3 ดังสมการ ไฮโดรเจนไอออน H ที่เกิดจากการสลายตัวของกรดคาร์บอนิกนี้จะรวมกับฮีโมโกลบินขณะที่ไฮโดรเจนคาร์บอเนต HCO3 จะถูกส่งออกนอกเซลล์เม็ดเลือดแดงแลกกับการนำเอาคลอไรอน Cl เข้ามาแทน เรียกการลำเลียงแบบนี้ว่า chloride shift หรือ hamburger shift เมื่อไฮโดรเจนคาร์บอเนตลำเลียงมาถึงที่บริเวณถุงลมไฮโดรเจนคาร์บอนตะตวมกับไฮโดรเจนไอออนกลายเป็นกรดคาร์บอนิกก่อน จะแตกตัวกันเป็นน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้จะแพร่ไปยังถุงลมเพื่อขับออกไปนอกร่างกายต่อไปกลไกการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 ม.6 หน้า 11 จาก 11 11 6 การควบคุมการหายใจ Control of Breathing การควบคุมการหายใจเกิดขึ้นโดยการควบคุมการทำงานของระบบประสาทที่สมองส่วนเมดัลลา medulla และสมองส่วนพอน pons การควบคุมนี้จะเกิดโดยการส่งกระแสประสาทไปควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดซี่โครงโดยทั่วไปอัตราการหายใจของมนุษย์จะอยู่ที่ 12-14 ครั้งต่อนาทีการควบคุมจาก Respiratory Center นี้จัดเป็นการควบคุมภายนอกอำนาจจิตใจ involuntary control นอกจากการควบคุมภายนอกอำนาจจิตใจ involuntary control ที่เป็นหลักแล้วการควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจ voluntary control อาจเกิดขึ้นได้เช่นการกลั้นกายใจขณะดำน้ำโดยการควบคุมการหายใจ ภายใต้อำนาจจิตใจนี้จะเกิดขึ้นจากการควบคุมของสมองส่วนซีรีบรัม cerebrum ในการสั่งการกล้ามเนื้อ ร่างกายชั่วขณะเท่านั้นแต่มนุษยูไม่สามารถกลั้นหายใจเป็นเวลานานได้เนื่องจากท้ายที่สุดระดับความเป็นกรดในเลือดจะเป็นตัวกระตุ้นการควบคุมการหายใจที่เกิดขึ้นภายนอกอำนาจจิตใจอีกครั้ง ปัจจัยหลักที่สำคัญในการควบคุมการหายใจของมนุษย์คือค่า pH ที่เป็นกรดของเลือด กล่าว คือถ้าร่างกายมีระดับของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 มากขึ้นจะทำให้เลือดมีค่า pH ลดลงเนื่องมาจาก กลไกการละลายของแก๊ส CO2 ในน้ำทำให้เกิดการแตกตัวเป็น H ค่าความเป็นกรดของเลือดนี้จะกระตุ้น สมองส่วน respiratory center ให้สั่งการให้ร่างกายมีการหายใจเข้าออกเพิ่มขึ้นและลึกขึ้น ดังนั้นร่างกาย จึงสามารถขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายได้และสามารถรับแก๊สออกซิเจนเข้ามาในร่างกาย เพิ่มขึ้นด้วย ชีววิทยา